ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋านะคะจาก Celine เนาะวันนี้จะหยิบมารีวิว 1 รุ่นค่ะจาก Celine นะคะ มารีวิวให้ดูกันค่ะ วันนี้รุ่นที่จะหยิบมานะคะ เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ อันนี้จริงๆเนาะเขามีชื่อด้วยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาใช้เรียกกันว่า shoulder bag นะคะ หรือว่า handbag นะคะ ซึ่งชื่อรุ่นเดี๋ยวตันแปะไว้ให้ด้านล่างอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชื่อของเขาเนาะถ้าหากว่าไปลอง search ดูในเว็บไซต์ของ Celine Official เนี่ยเขาจะมีแยกหมวดอยู่นะคะของชื่อรุ่นใบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เรียกว่าน้องเป็นรุ่นตัวท็อปตัวหนึ่งเลยนะคะราคาออกช็อปเนี่ยตอนนี้นะคะ 105,000 บาทค่ะ ก็เรียกว่าอุ๊ยราคาค่อนข้างจะสูงมากๆเลย แต่หลายๆคนถ้าหากว่าเข้าไปในเว็บไซต์ของ Official Celine เนี่ยอาจจะเห็นว่ามีหลากหลายสไตล์ให้เลือกมากๆเลยนะคะ ทั้งตัวหนังเนี่ยปกติแล้วอย่างน้องใบนี้นะคะ น้องจะเป็น canvas เนาะแล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะเป็นตัวหนังแกะนะคะ แล้วก็จะมีตัวหนังลูกวัวด้วย แล้วก็หนัง lizard ก็มีให้เลือกนะคะ หรือว่าคือหนังเนี่ยมันมีหลากหลายมากๆเลย แล้วก็แม้กระทั่งสีนะคะ ก็มีหลากหลายสีให้เลือกเหมือนกันค่ะ ตัวดีไซน์มีหลากหลายมากๆขนาดนี้ ราคาก็หลากหลายมากๆเหมือนกันค่ะ ตามสไตล์ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวดีไซน์ของแต่ละแบบ แล้วก็ตัวหนังเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุนั่นเองค่ะสำหรับน้องดีไซน์ที่มันเป็น canvas แบบนี้นะคะ ก็เรียกว่ามันเป็น signature มากๆเลยนะคะของ Celine เนาะซึ่งสาวลิซ่าแบล็คพิงค์หลังจากที่มาเป็น ambassador เนี่ยตัว Celine ที่เขามีตัวโลโก้แบบนี้นะคะ ก็มีความฮอตฮิตปุบปังขึ้นมา แรงมากๆเลยนะคะ ก็ตัวอันนี้นะคะ ตัวลายแบบนี้ canvas แบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าราคากำลังดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าตัววัสดุอื่นๆเนี่ยก็จะแพงมากกว่านี้นะคะ 105,000 บาทนี่ถือว่าเป็นราคาที่เบาที่สุดแล้วนะคะ ของวัสดุที่มันมีขายเนาะก็แต่ใครที่กำลังมองหาและกำลังดูรีวิวนี้อยู่นะคะ จะบอกเลยว่าคุณโชคดีมากๆ เพราะว่าน้องใบนี้นะคะ จะให้มาจับจองนะคะ ในราคาที่ประหยัดจากช็อปหลายหมื่นเลยทีเดียว ตอนนี้ตั้นเห็นในตลาดนะคะ ขายกันอยู่ราวๆ 60,000 กว่าๆนะคะ ก็ทางนี้ขึ้นอยู่กับสภาพปีแล้วก็อุปกรณ์ของน้องๆใบนั้นด้วยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือราคาตลาดนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่ตันเห็นก็อย่างที่บอกมันราวๆ 60,000 กว่าๆนะคะ ก็เรียกว่าประหยัดจากช็อปเนี่ยก็เกือบๆครึ่งแสนแล้วนะ ก็ใครที่กำลังมองหาแล้วไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดว่าฉันจะต้องเอามือหนึ่งออกช็อปเท่านั้นนะคะ ก็เรียกว่าน้องใบนี้นะคะ สวยแล้วก็ยังใหม่มากๆเลยนะคะ และประหยัดจากช็อปไปเยอะมากๆ เรียกว่าให้แม่ๆเนี่ยได้เก็บเงินนะคะ เอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าน้องใบนี้น่าใช้ยังไงนะคะ มีความกิ๊บเก๋ยังไงใส่อะไรได้บ้างเนาะก่อนอื่นนะคะสำหรับไซส์น้องใบนี้ตันจะแปะไว้ให้ที่มุมคลิปนะคะ จะได้ลองไปเทียบไซส์กันดูก่อนเนาะว่าน้องใบนี้นะคะ จะเอาไปใส่อะไรกันได้บ้างเนาะหลายๆคนก็คงมีความสูงสรีระนะคะ ที่แตกต่างกันจะได้ลองไปเทียบกันก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็น้องใบนี้นะคะใส่โทรศัพท์ได้นะคะ เดี๋ยวตันจะลองใส่โทรศัพท์เป็น iPhone Pro Max ให้ดูค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาเปิดใช้งานเนาะเขามีโลโก้อยู่ด้านหน้าแบบนี้ อาจจะมีความงงนิดนึงแล้วมันเปิดยังไงนะคะ เดี๋ยวหันข้างให้ดูนิดนึงนะคะ ตัวอะไหล่ด้านหน้านี่จะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ มีความทองวิงวิงเลยนะคะ อาจจะมีรอยขนแมวมากนิดนึงนะคะ ปกติของมือสอง จริงๆนี่บอกก่อนไว้เลยว่าเวลาเราไปซื้อจากช็อปนะ มันก็อาจจะมีรอยอยู่แล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนไปซื้อจากช็อปเราก็มีสิทธิ์ได้เลือกได้ชมนะคะ ก็อาจจะมีรอยได้อยู่แล้ว เวลาเปิดใช้งานนะคะ ก็ให้กดตรงด้านขวามือของเรานะคะ ก็คือตรงนี้เนาะ มันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ แต่ดันถือแบบนี้มันจะไม่ถนัดนิดนึง ขอดึงขึ้นแบบนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นมาได้เนาะ แบบนี้นะคะ เปิดมาด้านในเนี่ยเราจะเจอกับตัวหนังนะคะ สีน้ำตาลจะเป็นน้ำตาลอ่อนนะคะ แบบนี้ ตัวลายอะไรเอ่ยเนี่ยยังคมชัดอยู่นะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ช่องด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นช่องกว้างๆ แล้วก็จะมีช่องแบบยาวนะคะ มาให้อีกหนึ่งช่องนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาใส่แบงค์นะคะ หรือว่าจะเป็นโน้ตเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยสลิปอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้นะคะ เดี๋ยวลองใส่ อันนี้นะคะ iPhone Pro Max นะคะให้ดูนะคะ ซึ่ง iPhone Pro Max อันนี้นะคะตั้งใส่เคสแบบหนาๆมาแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวลองใส่กันเลยเนาะ อันนี้ สามารถใส่ได้นะคะ สบายๆ ใครที่พกแบบว่า2เครื่องนะคะ ก็ใส่ได้เลยนะคะ น้องสามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ทุกรุ่นเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีใครที่จะพกกระเป๋าสตางค์นะคะแต่แนะนำว่าพกเป็นใบสั้นก็ดีนะคะ ก็ถ้าหากว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ ที่เป็นใบยาวจะแนะนำว่าให้ลองเอาไซส์กระเป๋าที่ตันให้เนี่ยเทียบกับไซส์กระเป๋าสตางค์ใบยาวที่มีแล้วกันนะคะ จะได้เทียบได้ถูกเนาะ เพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยก็มีความยาวขนาดก็ไม่เท่ากันนะคะ เทียบกับใบนี้เทียบกับไซส์ไปเลยดีกว่านะคะ จะได้ทราบเนาะว่าใส่ได้หรือเปล่า อันนี้ตาแนะนำว่าอันนี้นะคะที่ร้านมีตัวเป็นกระเป๋าสตางค์ซิปปี้ใบสั้นนะคะ นี้จะลองใส่ไปในกระเป๋าสตางค์เนาะ เอ้ยใส่ในกระเป๋า Celine นะคะ อันนี้นะคะน้องสามารถใส่ได้นะคะ แล้วก็ ปิดได้ด้วย แบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าครบจบในใบเดียวเลยนะสำหรับแม่ๆที่ไม่ได้พกของเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่เน้นพกของเยอะกันแล้วเนาะสาวๆสมัยใหม่นะคะ ก็พกมีอะไรบ้างโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เรียกว่าใบนี้พอกรุบกริบมากๆเลย แล้วก็น้ำหนักก็เบามากๆนะคะ ตัวสายนะคะ ตัวสายเนี่ยเขาจะเป็นตัวสายหนังสีน้ำตาลนะคะ มันเป็นน้ำตาลโทนที่แบบสวยมากๆเลย น้ำตาลที่แบบมันไม่ได้อ่อนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เข้มเกินไป รู้สึกว่าแบบทำให้ผิวเนี่ยดูผ่องขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ตัวสายมันมีสามารถปรับระดับได้นะคะ ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนี่นะคะ ซึ่งตอนนี้ตอนปรับมันเป็นแบบสั้นที่สุดอยู่นะคะ มันก็สามารถสะพายไหล่ได้ทั้งหมด 3 ระดับเลยนะคะ แต่ว่า cross body ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันสั้นเกิน อันนี้เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะต้องลองสะพายให้ดูด้วย เดี๋ยวจะลองปรับสายทั้ง 3 ระดับเลยนะคะ ว่าสะพายออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ น้องใบนี้อย่างที่บอกน้องสวยมากๆนะคะ ยังสภาพใหม่อยู่ ขอบมุมอะไรยังสวย แล้วก็ลายก็ยังชัดนะคะ ใครที่แบบว่าคอมเมนต์ว่าเอ้ยดูไม่ทันนะคะ แนะนำว่าให้กด slow ก็ได้หรือว่าจะ pause ดูก็ได้ แต่ทางที่ดีถ้าสนใจจริงๆนะคะ น้องใบเนี้ยแนะนำว่าให้แคปรูปนะคะ ส่งไปสอบถามแอดมินเนาะที่ Line @whitebrandname นะคะ ถ้าหากว่าสนใจน้องใบนี้นะคะ หรือว่าสนใจ น้องใบไหนนะคะ ที่รีวิวในช่องนะคะ หรือว่าตอนแนะนำนะว่าให้ไปดูสินค้านะคะ ทาง Instagram ดีกว่าจะอัปเดตกว่านะคะ เพราะว่าใน YouTube เนี่ยบางทีเราอาจจะแบบตัดต่อที่หลังหรือว่าตัดต่อช้ากว่าเนาะเพราะว่ามันใช้เวลานะคะ ในการแบบตัดต่อหรือทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเราลงสินค้าเราจะลงทาง Instagram มากกว่านะคะ ก็หากสนใจใบไหนนะคะ แคปรูปส่งไปสอบถามแอดมินได้เลยที่ Line @whitebrandname นะคะ หรือถ้าหากว่าอาจจะไม่ได้ชอบน้องใบนี้ อยากจะช้อปปิ้งน้องใบอื่นๆนะคะ เอ๊ะแบบสงสัยทำไมน้องไปไวจังอะไรอย่างเงี้ย เราไปช้อปปิ้งกันอยู่ที่ Line VP Group นะคะ ก็จะไปลงสินค้ากันในนั้นเนาะ สามารถไปจอยกลุ่มกันได้นะคะ ที่ top comment ก็จะปักหมุดไว้ให้นะคะ ก่อนเข้ากลุ่มอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะคะ ให้ตอบว่า YouTube นะคะ และถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ หรือว่าใช้จนเบื่อแล้ว สามารถนะคะเอามาขายที่ร้าน White Brandname มาเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เลยค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ